ผัดเส้นเล็กกระเทียมป่าจ้ะ มาเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีทำกันได้เลยเด้อจ้ะ สวัสดีจ้าวันนี้เข้าห้องครัวเนาะ สีมาผัดหมี่เด้อ ตามแบบฉบับของเราเองกะ มีหมูเด้อจ้ะอันบ่แม่นหมูย่อเด้อเป็นหมูลูกชิ้นที่เราทำเอาไว้ที่เป็นตอนนี้ไงน่ะจ้ะที่เขาไปฝันฝันแล้วกินกะก๋วยเตี๋ยวบัดนี้เขาก็มาหั่น ซอยๆแบบนี้แล้วเขาสิไปทอดให้มันเหลือง แล้วก็มีเส้นน้อย มีถั่วงอกเพิ่มเติมด้วย กระเทียมป่าแล้วก็ไข่ โอเคมาเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีทำกันได้เลยเด้อจ้ะ มันเริ่มต้น ทอดไข่เจียวด้วยกระทะพันปีของเราก่อน ไข่นี่บ่ได้ผสมหยังจักอย่างเด้อจ้ะ ไข่ล้วนๆ ส่วนว่าไข่นี่ที่เขาเจียวแล้วจ้ะ เราก็จะเอามาหั่น คิดว่าประมาณนี้ก็ได้แล้ว ต่อจ้ะเป็นลูกชิ้นที่เหลือ เขาก็สิมาขัวมาผัดจนมันเหลืองอะไรจ้ะ ที่จริงก็มีเต้าหู้อยู่เด้ ถ้าว่าไม่อยากเสียของ เอาอันนี้ มาทำ รับรอง อร่อยเหมือนเดิม ขัวแบบเป็นเสียเด้อจ้ะขัวไปขัวมาจะน้ำเหลืองนั่นแหละ ทุกอย่าง ไม่ทิ้ง สามารถเอามาปรับปรุงเห็ดแนวนั้นแนวนี้ได้จ้ะ ลูกนี้ของมันแพง ขัวไปขัวมาคิวใส่ขมิ้นป้าป้าป้า เอ๊ะถูกลอตเตอรี่บ่ <laughs> เรื่องงดคือลอตเตอรี่กินเนี่ยเป็นประจำ ถ้าถือลอตเตอรี่เดียวโอ้ยจักสิไปสนอยู่ไสละบัดนี้ คิดว่าสิเหลืองประมาณเนี่ย ยืนเฝ้ามันก่อน เมื่อวานเห็นกับเขาว่าสิไปลงเอ่อคลิปช่องลัก กลับเข้ามาใหม่ถึงกระทะ ก็เลยบ่ได้ลง อันนี้ก็สิพยายามยืนเฝ้ามันนี่แหละ โอเคจ้ะสิเอาเหลืองประมาณนี้ล่ะ โอเคเด้อจ้ะสิมาเริ่มผัด กระเทียมเจียว และอันนี้ก็สิเป็นซอส ที่ทำเอาไว้สำหรับ เฮ็ดผัดไทยก็ได้ เป็นซอสมะขามเปียก ผัดก๋วยเตี๋ยวได้ ทุกอย่าง อเนกประสงค์ของเรา เป็นตัวนี้นะเฮาแซ่เนี่ยมันออกสีด้านสีเหนียวจักหน่อย เราก็ใส่เข้าไป แล้วเราจะเพิ่มน้ำ นี่ว่าแม่นผัดไทยเด้อ บอกให้ฮู้ เป็นผัดที่อยากผัดตามใจ ฉันเองนี่แหละ โอเค เราดูสักพัก เดี๋ยวสมาปรุงให้เบิ่ง ตอนนี้จะปรุงรสได้จ้ะเราก็จะใส่น้ำปลาหน่อย ตามโรตีบันแล้วนี่ก็ จะ เฮ็ดกับข้าวที่ใส่ น้ำปลายากเพราะว่า ต้องแยกแยะนะว่า อาหารแบบใดต้องใส่น้ำปลาได้ใส่เกลือได้ น้ำตาล เยอะเลย แล้วก็ ซีอิ๊ว ซีอิ๊วเชอรี่ด้วยจ้ะมันซีอิ๊ว ซื้อมาจากร้านได้อาศัยขวดเขา ก็คือ โอเคจ้ะ อร่อย โอเคจ้ะ ทุกอย่างลงตัวจะไม่เพิ่มไม่เติมอะไรกระเทียมปลาเข้าไป ใส่เข้าไป บอกไปก่อนนะอันนี้ไม่ใช่ผัดไทยนะ ผัดแซ่บสะ ถูกจักว่า รับรองแซ่บก็ผัดไทย เป็นหมูที่ทอดเอาไว้ ใส่ลงไป ก็จะเหลือไว้โรยหน้ามันหน่อย ตัวงอก็ลงไป แล้วก็ ไข่ที่ทอดเอาไว้ ก็ลงไป เราจะไว้โรยหน้า เปิดไฟอีก ตอนปรุงปิดไฟจ้ะ คนเล่มันเข้ากันผักก็ต้องให้มันสุก ปันใดรับรองอร่อย อันนี้ฝรั่งกินแต่เป็นคนไทยกินก็ต้อง โรยด้วยพริกป่นจ้ะ โอเคประมาณนี้ก็จะไปจัดจานแล้วจ้ะ เป็นอันว่าเรียบร้อย มี ผัดกระเทียมป่า อันนี้ก็ ไข่ใส่เข้าไปจ้ะ โรยหน้ามันเข้าไป เป็น ลูกชิ้นทอดกรอบ โอเค แล้วก็จะมีถั่วงอกนิดหน่อยจ้ะ ถ้าเขากินก็บ่เป็นหยังถ้าเขาบ่กินก็ บ่เป็นหยัง เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยจ้ะนี่จ้ะ เอาไว้พอกันคลิปหน้าด้วยจ้ะสวัสดีจ้า